ในวันศุกร์วันนี้นะฮะก็มีให้ลุ้นกันเนี่ย2คู่นะครับท่านผู้ชมครับเราไปดูในคู่ของลีโอเชียงรายเจอกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันก่อนดีกว่านะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันที่สนามลีโอเชียงรายครับเวลา
ค่ะ
18 นาฬิกานะครับ ก็ไทยลีกในนัดนี้เป็น matchday นัดที่ 8 นะครับกลับมาทำการแข่งขันกันในช่วงของวันศุกร์นี้นะครับ2คู่ด้วยกันนะครับก็ไปดูความพร้อมของทีมลีโอเชียงรายกันก่อนนะครับกุซือกาเบรียลมากันเยสนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวนะครับก็บอกว่าถึงตอนนี้เนี่ยผลงานในบ้าน 4 นัดเนี่ยถือว่าโอเคเลยชนะรวดมาทั้ง 4 นัดนะฮะก็ในนัดล่าสุดเนี่ยการแพ้ของทางเชียงรายเนี่ยแพ้ให้กับบุรีรัมย์ไป1-2 เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2023 นะครับก็คือในปีนี้แหละนะครับเกมนี้ก็จะได้ทักษนัยใจหาญตัวรุกที่โดนใบแดงในเกมล่าสุดเนี่ยนะครับจะลงเล่นได้เพราะว่าโดน 2 เหลืองไป 1 ใบแดงนะก็ยังถือว่ายังไม่ครบกำหนดแบนก็จะลงเล่นพร้อมกับทางด้านของเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์นะครับดาวเตะทีมชาติไทยชุด U23 ที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาสมบูรณ์แล้วนะครับส่วนที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีรายชื่อแน่ๆก็คือบรรพกิจพรหมณีนะครับแล้วก็แนวรับคนสำคัญรวมไปถึงสนุการถิ่นจอมนะครับวิงด้านซ้ายก็ไม่สามารถที่จะลงเล่นได้เหมือนกันนะครับในขณะที่อาเธอร์ปาปัสนะครับกุนซือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็
อืม
ทำผลงานในนัดล่าสุดนั้นเสมอกับชลบุรี FC ไป 2-2 นะครับเกมนี้ถือว่าเป็นข่าวดีครับไม่มีผู้เล่นที่ติดโทษแบนนะครับแล้วก็ไม่มีผู้เล่นที่ไปเล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับเนื่องจากว่าทีมไม่ปล่อยตัวไปนะครับดังนั้นสภาพทีมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับก็จะมีพีรดลฉ่ำรัศมีโกรันคาวสิทธิ์นะครับธีรทรบุญมาทานรามิลเซดาเยฟนะครับนอสนาดุบูย่าแล้วก็มีสุภชัยใจเด็ดนะครับพร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็น
ค่ะ อืม
11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับส่วนในไลน์ของนิโคลาดิมิทรูนะครับรอ standby เป็นตัวสำรองไว้ก่อนนะครับก็คาดว่าน่าจะเตรียมความสดของร่างกายเอาไว้ลงแข่งขันในเกม AFC Champions League นะครับที่จะเจอกับเมลเบิร์นซิตี้นะครับ
อืม
สถิติของทั้ง2ทีมเนี่ยเจอกันมา 28 นัดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับลีโอเชียงรายเนี่ยชนะ
ค่ะ
5 เสมอ 6 นะครับในขณะที่บุรีรัมย์เนี่ยครับชนะไปถึง
อืม
17 นัดด้วยกันนะครับลีโอเชียงรายยิงได้ 23 ประตูครับบุรีรัมย์ยิงได้
อืม
51 ประตูแต่ว่าสถิติการพบกันที่บ้านของลีโอเชียงรายพบกันมาใน 14 นัดด้วยกันนะครับลีโอเชียงรายชนะ 5 เสมอ 4 บุรีรัมย์ชนะ 5 นะฮะ แล้วก็ ลีโอเชียงรายเนี่ยยิงได้ 18 ประตูนะครับบุรีรัมย์ยิงได้ 15 ประตู
ครับคือคู่นี้เราบอกว่าเป็นคู่เอกเลยนะ
อืมแสดงว่า ใช่ไหมอืม
และการเจอกันในบ้านเชียงรายเนี่ยเชียงราย
มัก
ไม่ค่อยเป็นรองเท่าไหร่นะถ้าลองสังเกตดูดีๆ
ใช่ ค่ะเนี่ยพบกัน14นัดชนะไป5เสมอไป4
เออ ใช่ นะฮะคู่นี้จะว่าไปแล้วในช่วงหลังๆก็เป็นคู่อริกันเหมือนกัน <laughs> สำหรับสองทีมนี้
ฮะ น่าดูน่าชมมาก
ใช่
เออ
เออ
นะฮะ
นะครับผมนะเอ้าในเวลา
นะคะ
19 นาฬิกายังมีอีกหนึ่งคู่ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับในคู่ของ
ค่ะ
BG ปทุมเจอกับตราด FC คู่นี้จะทำการแข่งขันกันที่สนาม BG Stadium 19 นาฬิกานะครับ
อืม
BG ปทุมทีมอันดับที่ 4 นะครับมีอยู่ 14 แต้มจากการเตะไป 7 นัดนะครับในขณะที่ช้างขาวเจ้าเกาะนะครับตราด FC ทีมอันดับที่ 7 นะครับมีอยู่ 9 แต้มจากการลงเตะไป 7 นัดนะครับธงชัยสุโกกีครับกุนซือของทีม BG ปทุมนะครับซึ่งในเกมล่าสุดนั้นก็บุกไปชนะสุโขทัย FC ไป 2-1 เกมนี้ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนนะครับแต่อาจจะต้องพักในรายของจักรพันธ์ไพรสุวรรณแล้วก็พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลที่ล้ามาจากเกมทีมชาตินั่นเองเพิ่งเดินทางมาถึงวันพฤหัสนะว่างั้นนะครับส่วนรายของดิโนโล
ค่ะ
อัลเวสครับกลับมาสมบูรณ์แล้วพร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงนะโดยจะแทนที่เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับที่คาดว่าจะเก็บตัวเอาไว้ลงเล่นในเกม AFC Champions League ในกลางสัปดาห์นะครับในรายของ เมสซี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับจะลงในเกมนี้ร่วมกับเฟรดดี้อัลวาเรสนะครับแต่ก็จะอยู่ครบ 90 นาทีหรือเปล่านะฮะก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่าสกอร์นั้นออกมาเป็นอย่างไรนะครับในรายของสันติชัยเผือกครับกุนซือของตราด
อืม ค่ะ
FC ครับซึ่งในเกมล่าสุดนั้นเปิดบ้านชนะนครปฐมไป 4-3 นัดนี้ไม่มีผู้เล่นที่ติดโทษแบนนะครับก็จะได้ทิตวีอักษรศรีนะครับแนวรับที่พ้นโทษแบนกลับมาลงเล่นในเกมนี้แต่ก็จะต้องมีการเช็คฟิตยัสเซียปินโต้นะครับตัวรุกจากปาเลสไตน์ที่ดูว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นะเช็คฟิตเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นส่วนในรายของริโดโคเฮนะครับกองหน้าอิสราเอลยังไม่พร้อมที่ยังพร้อมนะครับยังถือว่าพร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็น
อืม
11 ตัวจริงโดยมีสุภวัฒน์ลีโนไทยเฝ้าเสาคอเก้ฟิลิเป้นะครับพรปีชาจารุนัยณัฐวุฒิสมบัติโยธาพร้อมที่จะลงสนามนะครับไปดู การลงสนามของทั้ง 2 ทีมนิดนึงพบกันมา 4 นัดเนี่ยปรากฏว่า BG ปทุมชนะรวดทั้ง 4 นัดนะฮะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ BG ปทุมเนี่ยยิงได้ไป 7 ประตูตราดยิงได้เพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
สถิติการเล่นในบ้านของ BG ปทุมเนี่ยพบกัน 1 นัดนะครับปรากฏว่า BG ปทุมก็ชนะไปนะครับยิงได้ 2 ประตูนะฮะ
อืม
อืม
ตราดก็ยิงได้เพียงแค่ 1 ประตูก็ติดตามกันนะครับในช่วงของเกมในวันนี้นะฮะ
ใช
อืม
เกมในวันศุกร์มี
่
2 คู่ด้วยกันนะฮะใครเป็นแฟนทีมไหนก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้ครับ
ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook สยามสปอร์ต และ YouTube สยามกีฬา